ดูดูดูเขาทำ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  อ่ะ ดูดูอ่ะ เอาทั้งมือทั้งตีนเอา
กายกรรมเหรอลูก หนูเล่นกายกรรมเหรอหืม ถุงทองเล่นกายกรรมเหรอลูก
ดูดิ
โอ้โห เก่งมาก เก่งมาก เก่งที่สุดเลยลูกแม่ โชว์พราวหน่อยลูก เผื่อมีผู้ใหญ่ใจดี
พาไปออกรายการ
เผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีพาหนูไปเล่นกายกรรมลูก ปกติถุงทองจะไม่ค่อยเล่นนะคะ ปกติจะมีแต่นอนเฝ้าแม่ เพราะว่าถ้ามีคนอื่นอยู่เขาจะไม่ค่อยเล่น แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครรบกวน ทองคิวก็หนีกินข้าวเสร็จก็หนีไปนอน ถุงทอง เอ้ยทองสุก ก็หนีไปนอน
ไหวไหม
โชว์ FC ให้โชว์ให้ FC ดูหน่อยนะลูกนะ
เอาละ